ในชีวิตของเราอะค่ะไม่มีถูกไม่มีผิดในชีวิตของเราอะค่ะไม่มีไม่มีคําว่าล้มเหลวแล้วไปต่อไม่ได้ความล้มเหลวร้อยครั้งแล้วเราชนะความล้มเหลวครั้งหนึ่งนั่นคือชัยชนะค่ะนะคะวันนี้คุณอาจจะยังขายไม่ได้ก็ไม่ใช่ว่าคุณจะขายไม่ได้เลยถูกต้องไหมคะคุณคะหนูอยากส่งผลลัพธ์คุณจังเลยหนูยังไม่ได้มีบ้านหนูยังไม่ได้มีรถหนูยังไม่ได้มาโชว์ยอดสิดล้านห2สบล้านหนูยังไม่ได้มีผลลัพธ์หนูจะทํายังไงดีคะคุณคะ ผลลับของคุณน่ะแค่คุณขายสินค้าได้หนึ่งชิ้นนะคะหรือว่าคุณยังไม่เคยขายสินค้าได้สักชิ้นถ้าคุณขายสินค้าได้หนึ่งชิ้นนั่นคือผลลับที่คุณออกมาเป่าประกาศเลยค่ะเพราะเมื่อไหรที่คุณก็บงํามันเอาไว้ขายได้ชิ้นเดียวอายคนที่เขาขายได้สามหมื่นชิ้นฟังนะคะเมื่อไรที่คุณรู้สึกว่าคุณอายไม่กล้าเอาผลลับออกมาบอกผลลับของคุณมันจะไม่ขยายตัวครูจะบอกว่ากว่าที่ครูค่ะจะขายสินค้าได้เป็นล้านชิ้นในวันนี้ครูก็ขายสินค้าได้หนึ่งชิ้นเหมือนคุณน่ะ แล้วก็ขายได้ทุกวันไหมคุณคะไม่ใช่เทพเทวดานว่าจะได้ปลุกเสกให้ได้ขายทุกวันเป็นคนเหมือนเราเหมือนคุณนี่แหละวันนี้ขายได้กล่องนึงชิ้นนึงห่างไปอาทิตย์นึงไม่มีคนจิตตกค่ะอะไรวะกูก็โพสทุกวันอะไรกูก็ไปทุกช่องทางทําไมไม่ได้เพราะเราอะค่ะแบบไปกดดันแต่ถ้าเราทามันทุกวันอาทำมันเถอะมันขายได้วันไหนก็วันนั้นแหละเพราะว่ากูทําเต็มที่แล้วคุณเชื่อไหมได้คนคนเดียวก็เหมือนได้คนทั้งล้านคนน่ะเข้าใจหรือ,อยังนี่เป็นสิ่งที่อยากจะบอกว่าอย่าก,กดดันตัวเองไม่ได้ส8บล้านวันนี้คุณอาจจะได พันแปดร้อยล้านวันหน้าวันนี้ยังไม่ได้เงินล้านวันหน้าคุณจะได้สิบล้านวันนี้คุณยังไม่รู้จักเงินล้านเลยแล้วจะแปลกไหมที่คุณจะเป็นผลลัพธ์ไปจับร้อยล้านให้คนที่ไม่เคยมีเงินล้านเหมือนกันชีวิตเราไม่ได้ตัดสินกันแค่วันนี้พรุ่งนี้นะคะชีวิตเราตัดสินจากการเดินทางของเราเองนี่แหละคูออกมาโชว์ผลลัพธ์ตั้งแต่คูขายไม่ได้เลยโชว์กองสินค้าโชว์กล่องเปล่าโชว์ไปถ่ายรูปกับกองสินค้าคนอื่นเขาขายได้กล่องหนึ่งดีใจมึงขายได้เป็นร้อยเป็นล้าน ครูทําแบบนี้โดยไม่น้อยไม่จิตตกไม่สนใจใครหน้าไหนทั้งสิ้นแล้ววันนี้ครูชนะเนีค่ะชนะตั้งแต่ยังไม่แข่งขันนะคะชนะใจตัวเองชนะเวลาแทนที่ครูค่ะโอ้ยเดี๋ยวกูมีระเบิดเวลาในตัวเดี๋ยวกูก็ตายแล้วกูจะต้องทาอะไรมากมายเนี่ยก็กูอยากใช้ตอนกูก่อนที่กูจะตายไงบอกตัวเองนะไม่ได้ว่าใครเพราะฉะนั้นวันนี้ควรทําในสิ่งที่เรามีความสุขทําออกไปส่งความสุขออกไปครูทําแบบนี้ค่ะไม่สนใจหน้าไหนทั้งนั้นทาทาจนกว่าม,มันจะมีผลลัพธ์นั่นแหละค่ะทาไปเถอะ เพราะว่าเปลี่ยนลูกไปทําก็ทําอยู่ดีไปอย่างนี้ก็ทําอยู่ดีเพราะฉะนั้นทําสําเร็จแล้วหนึ่งมันจะสําเร็จสองสามสี่ห้าเข้าใจหรือยังคะจากคนที่ขายได้หนึ่งชิ้นแล้วก็ขายไม่ได้เลยแล้วก็ขายได้ห้าชิ้นแล้วก็ขายไม่ได้เลยแล้วก็ขายได้หนึ่งชิ้นบ้างสามชิ้นบ้างทุกวันนี้ขายเป็นล้านชิ้นนะคะเออมันก็เป็นแบบนี้นะคะ NLP เพราะฉะนั้นคะ่ะจงให้ NLP เปลี่ยนโลกภายในแล้ว NLP มันจะเปลี่ยนโลกภายนอกให้สนับสนุนคุณเอง อยากคิดไปเปลี่ยนโลกภายนอกอะแถวนิดนึงฟังนะคะอยากคิดจะเปลี่ยนโลกภายนอกในวันนี้โลกภายนอกในวันนี้ก็คือหนึ่งโควิดสองเงียบเหงาสามธุรกิจบางอย่างไปไม่ได้แล้วนั่นคือโลกภายนอกที่คุณไม่มีวันเปลี่ยนได้แต่ถ้าวันนี้คุณเปลี่ยนโลกภายในค่ะปรับตัวตามโลกภายนอกที่มันเป็นอยู่ตอนนี้ปรับตัวอยู่ให้ได้อยู่ให้เป็นโลกออนไลน์จะเป็นตัวทําให้คุณโลกออนไลน์คือออกซิเจน ที่จะทําให้คนทําธุรกิจอยู่ได้เชื่อครูนะคะว่าตอนนี้คุณมีออกซิเจนอยู่ที่บ้านกันแล้วก็คือโลกออนไลน์จงใช้โลกออนไลน์นี้แหละคะ่ะมาสร้างชีวิตแล้วโลกภายนอกจะเปลี่ยนหมุนหาคุณเองดีกว่าคุณหาไปเปลี่ยนโลกภายนอกคือพยายามจะเปลี่ยนโลกภายนอกให้มันได้ดั่งใจคุณจะไปขายเหมือนเดิมนันเมื่อไหร่จะเปิดว่าเมื่อไหร่คุณจะทําได้เหมือนเดิมอย่าค่ะคุณเปลี่ยนโลกภายนอกไม่ได้เปลี่ยนโลกภายในแล้วโลกภายนอกจะปรับเปลี่ยนหาคุณเอง เพราะครูอะคะ่ะเน้นเปลี่ยนโลกภายในเสมอครูจะไม่เปลี่ยนโลกภายนอกเปลี่ยนโลกภายในส่งออกไปแล้วโลกภายนอกจะสนับสนุนเราทุกเรื่องนะคะชัดเจนเนาะ